จะกี่ครั้งที่รับสายเธอ มันก็ไม่พอเพียง ใจยังคงส่งเสียงว่าคิดถึง จะให้ดีในแต่ละวัน เห็นหน้ากันสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแน็กก็จะพามาดูงานติดตั้งพื้นดินนะคะ งานติดตั้งพื้นดินนะคะ ก่อนติดตั้งนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะดูหญ้าดูมีวัชพืชหน้างานนะคะ ดูรกดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แต่พอหลังจากติดตั้งหน้างานเสร็จแล้วนะคะ หน้างานก็จะไม่มีวัชพืชนะคะ ก็จะมีหญ้าเทียมและหน้างานก็ไม่ดูรกนะคะ แล้วก็ดูสดใสกว่า ก่อนที่ยังไม่ได้ติดตั้งหญ้าเทียมนะคะ ถ้าสนใจนะคะ โทร 0956076070 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ไว้ข้างบนค่ะ